โอเคครับขอกราบสวัสดีท่านด้วยนะครับผมวันนี้คุณก็มาอยู่กับผม FramyMaster กันอีกเช่นเคยครับผม และก็วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม RUSSIAPHOBIA นะฮะที่แปลว่าโลกกลัวรัสเซีย ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าตั้งชื่อเกมนี้ทำไมนะทั้งๆที่ก็มีแค่ หน้าประธานาธิบดีแล้วก็ผู้คุ้มกันที่ถือ เอ เค เอ็ม แล้วก็กะหรี่ข้างทางแล้วก็ ไอ้ถึกใส่ชุดสูทสีขาว แล้วก็มีตาอะไรสองอันก็ไม่รู้ โอเค มันจะเป็นเกมกลัวรัสเซียยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็เห็นราคามันถูกดีก็เลยซื้อมาเล่นนะฮะ โอเคเราไปเริ่มกันเลยอ๋อเดี๋ยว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 เบรกก่อนสำหรับใครที่ดูกันตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปนะครับผมไป
Ugh, what's
ฮะเกิดอะไร ขึ้น
going on? Who is it?
โอ้มันคือใคร What ตูมเลยเอ้าขี้
What the fuck?
มา
Okay, looks like yesterday was fun.
ดูเหมือน เมื่อวานจะสนุก
Time to get up.
เวลาที่ลุกขึ้น เย็ดแค่ใครมาขี้กลางห้อง
I need to clean the house.
ฉันต้องทำความ สะอาด
I hope the neighbors don't notice me.
บ้านฉันหวังว่าเพื่อนบ้านจะไม่สังเกตเห็นฉัน เย็ดแค่นี่มึงปาร์ตี้ประเภทไหนวะแม่งถึงกับโอ้โห ว้าวอย่าบอกนะว่าเราจะได้เล่นเป็นกะหรี่ข้างทาง โอ้โห อู้ อู้ ผมชัก เริ่มไม่กลัวรัสเซียแล้วนะผมรู้สึกว่าอยากจะไปอยู่รัสเซียแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยมีคนเคาะประตู เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า การปิดไฟเย็ดเคมึงดูแอนิเมชันเขาดิ มีการเก็บไฟฉายด้วยเป็นไง เฮ้ยเดี๋ยว ปิดไม่มึงเลย ปิดดิ ปิดก็ไม่ได้นึงนะ มัน มันเป็นปาร์ตี้ประเทศประเภทประเภทไหนวะทำไมมันต้องมีขี้ด้วยวะ เออ ตอนนี้เราต้องเก็บกวาดก่อนใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิด อะไรวะ อะไรอะมีของขวัญกระเป๋าเงินอุจจาระ what แฟลชไดรฟ์ทำไมกูต้องเก็บอุจจาระวะ ยี เย่ ไอ้ยี่แดกด้วยไอ้สัสเลย แดกขี้ ไม่นะ โอ้ nice <laughs> ไอ้เหี้ย นี่คือภารกิจกูนี่ต้องไปหาแดกขี้ใช่ไหม ฮะ เบีย <laughs> นี่มันเกมอะไรวะ เฮ้ยนี่กระเป๋าเงินวะ อ๋อกระเป๋าเงินว้าว โอ้ขี้ ถึงเวลาแดกขี้กันแล้วทุกคน โอ้ โอ้เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะมาไงวะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว stamina หมดทุกคน stamina หมด ผมขอเก็บของก่อนเฮ้ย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 ใครมันตื้อเฮ้ยอย่ามาตามกู เฮ้ยเฮ้ย บิลเลียส เฮ้ย อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมเหมือนผมว่าต้องหลบไอ้พวกนี้ด้วยวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูต้องแดกขี้ก่อนนะนึง โอเคพี่เก็บเป๋าเงินโอเค อันนี้อะไรแฟลชไดรฟ์ อะไรวะทุกครั้งที่กูเก็บอะไรนี่มันทำไมมันต้องเป็นเสียง โอเคตอนนี้ผมต้องแดกขี้อีกหนึ่งกองกับกระเป๋าเงินอีกเจ็ดอัน หกอันเลยหกอัน ไปห้าห้าโอเค จะเอาอะไรมากกับ คนเรียนคณิตศาสตร์แต่อุ๊ย ฮัลโหล อย่าหันมานะมึง โอ้เปิดไม่ได้ ผมต้องทำยังไงวะ ผมยังแดกขี้ไม่เสร็จเลย เอ๊บ เฮ้ยเฮ้ยผมต้อง จะเอ โอเคมันมันเดินมามัน มัน ไล่ถุงเงินฟาดเราเลย
Run.
เฮ้ยกูรัน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
I
โอ้ย
on.
เฮ้ยของขวัญเต็มแล้ว โอ้ยบักเอกเลย ปิดได้ไหม อุ้ยโอ้ยถอโอ้ย หนีโอ้ยโอ้ย มาทำไมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเงินเอาเงินขอก่อน โอ้ย เฮ้ยเราไปไหนได้บ้างวะ เฮ้ย แดกขี้ก่อนละ
Nice.
โอ้โหโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยตัวนั้นไปไหนวะ เอ้าเฮ้ยตัวนั้นมันเฝ้าบันไดเลยอ่ะอุ้ย เฮ้ย เป็นขี้ว่ะ
И новогодние
เฮ้ย เฮ้ยเราขึ้นไปเก็บกระเป๋าเงิน
чудесные впечатления живут в нас и возвращаются каждый,
ไม่ได้ เฮ้ยตีลังกาโชว์ด้วยวะ
когда мы
เฮ้ย
своих любимых готовим для детей и внуков.
แล้วผมจะขึ้นไปยังไงไปตรงนั้นนะ
Вместе с ними наряжаем Dick. Достаем
อุ้ย
Ah, I know that.
เฮ้ยออกไป
эти порой старые уже.
เฮ้ยเฮ้ย ออกไปจากกู โอเค เฮ้ย โอ้ มันตามว่ะมันตามว่ะ เฮ้ยมันตามว่ะ มันไม่โอ๊ย นี่ไงกินขี้ อืม อ๋อ โอ้ย เฮ้ยโอ้โหเยอะจังวะ โอ้ยเฮ้ย
Года я вас всех ебал, танкисты долбоебы.
อะไรมึงเป็นใครนี่ ออกไปจากประตู
А, ну да.
เออเอาบักเฉย เอาเอาบักเฉย เอาบักเฉย เอาบักเฉย ส่งก็ไปเกมราคาถูกจริง เอามันไม่ออกมาจากประตูเลยทุกคน บล็อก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 ยินเสียงดกเล่า เฮ้ยไม่ออกมาเอ้า เอ้า บักเฉยทุกคน ผมจะออกไปยังไงวะ โอเคออกมาได้ละ ผมขึ้นไปข้างบนไม่ได้ดิทุกคน เฮ้ย
Мне пятьдесят четыре года, я вас
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าขอออกไปหน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย ขอเข้าไปหน่อยเออโอ้ยโอ้ยโดนฟาดหนักเลยเก็บหน่อย
Ah, that's good. Ah, that's good.
โอ้โอ้ โอ้ เฮ้ย
Ah, that's good.
เฮ้ยแล้วผมจะทำยังไงวะต่อวะ Go down โอ้ผ่านแล้ว ว้าว โอ้โหมากันครบเลยเย็ดเข้ ท่านผู้นำ
Gay party.
เย็ด
Fucking coming.
เกมอะไรวะเนี่ย
Stick finger in my ass.
เอ้าไอ้ขี้เมานี่ก็มาด้วย
Gay party.
เย่
Fucking coming.
ท่านผู้นำเป็นคนขับรถด้วยไปไงล่ะ
This thing. Stick finger in my ass.
เกม อะไรวะเนี่ย
Dick.
โอ้ โอเคทุกคนเดี๋ยว part นี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวค่อยมาลุยกันต่อนะว่าจะเป็นยังไงเพราะว่า part นี้รู้สึกว่าเก็บเยอะมากเลยเราต้องเก็บของขวัญสิบสองอันเลยนะกระเป๋าเงินห้าแดกขี้สามกันทีเดียวเลย โอเคสำหรับใครที่ดูถึงถึงตอนนี้นะฮะฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปคอนเทนต์ใหม่ๆของผมด้วยนะครับผม เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาลุยกันต่อใน russiaphobia นะฮะหรือว่า โรคกลัวรัสเซียนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า